One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะมาแนะนำการเข้าไอ้ลิงก์ของบริษัท HYPE Workshop นะครับ อันดับแรก ถ้าเราได้ลิงก์จากผู้แนะนำมาแล้ว เราก็มากดตรงนี้ http slash slash w w w HYPE Workshop Login นะ ให้เรามากดตรงนี้เลย กดเข้ากดเข้าไปปุ๊บ มันจะมาปรากฏหน้านี้ อ่า หลังจากนั้น เราก็ใส่เบอร์โทรของเรา ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะ อ่า ใส่เบอร์โทรก่อน ใส่เบอร์โทรแล้วครับ เราก็ตรวจสอบ ตรวจสอบเบอร์โทรของเรา ว่ามันถูกต้องไหม ถ้ามันถูกแล้ว เราก็มาใส่รหัสตรงนี้ ตามที่บริษัทให้ที่ส่งมาครั้งแรกนะ เรามาใส่ตรงนี้ใส่รหัสลงไป ใส่รหัสลงไปแปดตัว หลังจากนั้น เราก็มากดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ Register an account เนี่ย กดเข้าไปเลย หลังจากนั้น เราก็มากรอกชื่อของเรา ตรงที่ว่า กรอกชื่อและนามสกุล นะ เรามากรอกชื่อของเราตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลย พิมพ์ลงไปเลย พิมพ์ชื่อของเรา พิมพ์ให้ถูกต้อง นะ นามสกุลก็เว้นวรรคเส้นนิดหนึ่ง พิมพ์ลงไปเลยทั้งนะทั้งชื่อและนามสกุล เราก็มาตรวจสอบดูว่ามันถูกต้อง หรือไม่ หลังจากนั้น เราก็มาตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมากรอกอีเมลของเรา ที่ ถ้าเรากรอกผิดเนี่ย บริษัทก็จะส่งอีเมลมาผิดนะ เพราะฉะนั้นจะต้องกรอกอีเมลให้ถูกต้องชัดเจน เผื่อว่า วันข้างหน้าบริษัท มีข้อความ ส่งมาทางอีเมล เราก็จะสามารถเปิดได้ เราก็มาใส่อีเมลของเราตรงนี้ นะ ใส่อีเมลไปเลย ใส่อีเมลไปแล้ว ใส่อีเมลเข้าไปเลย ยังไม่ครบ ใส่อีเมลเข้าไปเลย แล้วไปใส่ จะต้องมี X I นะเห็นไหม X I X I G mail dot com แล้วเราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งว่า อีเมลของเรามันถูกไหม ดู อักษร พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ถ้ามันถูกต้อง ถ้ามันถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็มากรอกเบอร์โทรเพื่อรับ รหัส โอ ที พี ในช่องนี้ นี่ ในช่องนี้ครับนี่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  เรามา เรามาใส่ เบอร์โทรของเราในในเครื่องของเรานี่นะ นะครับ ใส่เบอร์โทรลงไปเลย ใส่เบอร์โทรแล้ว หลังจากนั้น เราก็มากดตรงนี้ นี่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 กดคำว่ารับรหัส โอ ที พี เนี่ย ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยว ทางระบบมันก็จะส่งรหัสมาทาง โอ ที พี ให้เรา นะ กดปุ๊บ รับรหัส รับรหัส สี่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม หลังจากนั้น หลังจากนั้น กรอกรหัสอ้างอิงของผู้ กรอกรหัสอ้างอิงผู้แนะนำของคุณ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เราต้องอ้างรหัสอ้างอิง เราต้องอ้างรหัสอ้างอิง ไอ้คนที่แนะนำเรา เราก็มากรอกตรงนี้ นะ หลังจากนั้น เราก็ มาคลิกตรงนี้ นี่คลิกตรงนี้ ตรงสี่เหลี่ยมเนี้ย นะ หลังจากคลิกตรงสี่เหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เราก็ มาคลิกตรงนี้ อ่ามาคลิกตรงนี้ มาคลิกตรงนี้ หลังจากที่เรากรอกตรงสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้ว ติ๊กสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาคลิกตรงนี้ นี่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  บอกว่า complete registration อ่าเราต้อง เอ ดูก่อนที่เราจะดูเนี่ย ที่ว่ากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยบอกว่าฉันได้อ่านได้ยอมรับ นะ ยอมรับ สมาชิก ไอ้ HYPE เนี่ยและก็นโยบายความเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆ แล้วก็กด register เลย นะครับ เรากด register เราก็ก็จะสามารถ เข้าไปในระบบ HYPE เข้าไปในระบบ HYPE อ่า แล้วก็สามารถที่ว่า อ่า จะต้องไปวางรหัสอีกนะ อ่า การวางรหัสเนี่ย รหัส A รหัส A นี่ อ่า เราก็ เอาเลขศูนย์เติมท้าย ไอ้เบอร์โทรศัพท์ของเรา หนึ่งตัว นะ หนึ่งตัว แล้วก็รหัส B เราก็ เอาเลขศูนย์เติมท้ายเบอร์โทรศัพท์ของเราสองตัว แล้วก็รหัส C เราก็ เอา เลขศูนย์เนี่ย เติมท้าย หมายเลขโทรศัพท์ของเรา สามตัว นะ เช่นว่าไอ้สมมุตินี่นี่สมมุตินะ สมมุติว่าเบอร์โทรศัพท์ของเรา ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหกเจ็ดหนึ่งแปด หกสี่สองหนึ่ง อ่าเราก็แต่ครั้งแรกเราก็เติมเลขศูนย์เข้าไปคือรหัส A รหัส B เติมเลขศูนย์สองตัวลงท้ายเบอร์โทรศัพท์ รหัส C เติมเลขศูนย์สามตัว ลงท้ายเบอร์โทรศัพท์ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมาก
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.